แต้มแรกมาแล้วมาแล้วแต้มแรก นี่ของแท้พี่น้องของแท้บอกเออเห็นปะ ของแท้เลย นี่แต้มห้าเขาพี่น้องเลย เต้นตับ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 เลย ของแท้ของแท้ กับทักทายสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เช่นเคยเนาะมื้อนี้ เฮาว่าสิไปยาม เบ็ดกบเพราะว่าได้ใส่เบ็ดกบไม้อัน มื้อวานนี้ ตอนใส่อัน เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่าอั่นฝนตกแรงเนาะเลยบ่ได้ถ่ายบัดนี้เฮาก็เลยมา ยามมัน ช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่า มันสิได้บ่นี่ครับบรรยากาศเช้าๆเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดเฮาใส่อยู่สามสิบหลัง ไปพาไปเบิ่งว่าอัน สิได้บ่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันเลยเนาะ นี่แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วมาแล้วแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วอันวะ เอาปักนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกพี่น้องเอ้ยแต้มแรกนี่เห็นปะ แต้มแรกเลย เป็นกบยองน้อย แต้มหนึ่งมาแล้วพี่น้อง มาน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  ข้างหน้าได้ยินเสียงดังตับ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 อยู่ เสียงดีดน้ำ ว้ายบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ นี่แต้มสองพี่น้อง แต้มสองมาแล้วนี่เห็นบ่ น้อยกะยามันพี่น้อง แต้มสองแต้มสอง นี่ แต้มที่สองพี่น้องเอ้ย กบน้อยกบน้อย ไป แต้มสามมาแล้วพี่น้องแต้มสามแต้มสามเห็นบ่ แต้มสามเลยพี่น้องเด้อ นี่ นี่พี่น้อง แต้มที่สาม แต้มที่สามกบย่องน้อย โอ้บ่ได้เลยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ได้แต่ขี่กระเดือนพี่น้อง ได้สามแต้มแล้วเดี๋ยว เขามาลุ้นกันว่า สิมีแต้มที่สี่แต้มที่ห้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยไป แต้มสี่ พันเวียดสั้นๆอย่างพี่น้อง เรียบร้อย เอ้ ว่ามันเขียดหน่อย โอ้ย แต้มสี่พี่น้อง แต้มสี่เห็นบ่นี่ หวานบ่เนาะพี่น้อง นี่ของแท้พี่น้องของแท้บอกเออนี่บ่ ของแท้เลย นี่แต้มห้าเขาพี่น้องเลย เต้นตับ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 เลย ของแท้ของแท้ พี่น้อง ถ่ายเบิ่งเด้อ แต้มนี่พี่น้องเลย เห็นบ่
ง่ายดิ เนี่ยคือตรงหน้าพุ่นเนาะกบปีไก่ก็เนาะ ขึ้นได้โตขึ้นอ่ะ ฮะ
ฮะ
ขึ้นได้จักโต
ได้หลายอยู่
เนี่ยโอ้ขนาดจะยามฮอตดึกบ่ ก็ยามจะเป็นปลารอบเดียวก็โอ้
ถ่ายความ เรียกโจแล้ว
ห้าตัวหกตัวบ่อยละ
โอ้ถ่ายแบบนั้นเพิ่ม อ๋อบ่สู้พ่อบอกตัวนี้กี้เนี่ยสู้หรอวะ
โอ้เด้
บ่ พุ่นน่ะเอาสู้ไปตุกใหญ่ เดียวใส่บ่ถือ
ไป
แบบนั้น
นี่
นี่เอาอีกแล้วพุ่นน่ะมีตกใหญ่พุ่นน่ะกูเดียวมาเบิ่งไหมพุ่น
เรียบร้อย ตับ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 แล้วพี่น้องเลย
พุ่นน่ะโอ้ ไงเลยบักใหญ่เลยกบไก่นี่เนาะ ตกใหญ่เว้ยโอ้เออมันคือเดี๋ยวบักหลาย โอ้เดี๋ยว
โอ้ยกบเศร้านี่
เออ
เอ๊ะแต่มีหก
กบไปไก่นี่เนาะ
มานอยู่มานอยู่
กบไปไก่นี่
เบิ่งเบ็ดเบิ่ง หมดกันอาหารเบ็ดบ่ง่ายพี่เลย
โอ้คนละใส่ พุ่นน่ะซื้อเอาไว้แล้วเนี่ย
เบ็ดใหญ่ตัวนี้
ซื้อกี่แล้ววะ
ฮะ
นี่
นี่อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ กบยองน้อย งานมีแต่กบน้อยแล้ว
อืม เอากบใหม่เนาะ
อืม
กบมันถ้ามันกบออกข้อมันก็สิไง
เอามาลองเมืองสามสิบหลัง โซกล้องนี่ กบยองพอดี เจ้าใส่เบ็ดอย่างคันมือนั่น
ฟ้า โอ้ยยอง
อ๋อมันเคยตะกี้ข่อยสมเนี่ยแถวนี้
อ่า
แล้วมันออกมันใหญ่มาเลยนะ
เมื่อไรกูย่างว่ากูยังเหยียบ
พอตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ยยังต่ำทึกตัวบกใหญ่ ตัวเมื่อคืนนี้โอ้หลุดเบ็ด เงืองเงืองวะนะกินเหยื่อแล้วเรานั่งเฝ้าเบ็ดคุบคุบบ่ทัน บกใหญ่เว้ย
คุบลงเลยจ้า
<laughs> ไปพี่น้อง ไปหลังกันต่อเลย
ย่างมาใส่บ่พี่ซ่า
ใส่ให้กัน นี่ กบย่องน้อย
เขาใกล้น้ำหลายโทรศัพท์อ่ะ
นี่ นี่ ยามสามเหี่ยวเมื่อคืนนี่
แล้วเขาเสียว
ได้เหี่ยวละสองสามตัว เหี่ยวละสามสี่ตัว ได้สายนั้น
แล้วหน้าเราเหรอ
เออน่าสวยนะ
จะน่าสวยกินตัวใหญ่เลยเด้
เออกระรุ่นสิละ นี่ มานอยู่มามานอยู่
โอ้สั่นต้มยำเนาะ
อืม
โอ้ยมันแกงแกงมันแกง มันคาดให้ออกไปแล้วผู้ดีคาดเลย
เออ
ลงมา
ตึกเตียนหลาย
แกงมั้ย โอ้ผมให้ไง
เตียนน้ำเหี่ยวอันนั้นนั่นไม้สวยมีบ่มา
โอ้ผมยังหุยเลย
ฮะ
ยังหุยเลย
ใช่
นี่ตัวเก่า อืมอันนี้เป็นพอกรบเลยนะ
เพราะข่อยมาตัดหญ้ามันมันต่ำจากข่อยบักหลายข่อยจึงเลยลองมาใส่เบิ่ง
เออ
นี่ของแท้ของแท้ นี่ ตำตึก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  ดูดทำซะ
บ่รู้กันเขาดัง
เข้าดังวะ
โอ้กบกินที่เขาดังกันละ
ของแท้นี่เห็นป่ะพี่น้อง
นี่
เห็ดปุดรูดเลย
กบบ่ดีบ่ถึงอื่นหรอกคือกระดังเบิด ก็ถึงอื่นหลุด ที่จะล้างมือ
สามสิบหลังนี่นะ สามหลังนี่นะ
อีกอีกอีก นี่โอ้ตัวน้อยทีนี้
ฮะ
น้อย
น้อยวะ
กระดังนี้ ดำ ก็ขาวก็จะนะ
ข้อกบพ่อให้พันข่อยที่สมอยู่นี่มันก็ออกเด้
อืม
สมหุ่นแล้วนี่กบพันไป บ่ได้จากตัว งัว
ใส่ละ
งัวข่อยมาเหยียบด่างข่อยขาด ออกเวิด สมหุ่นแล้วในสองบ่อ กบยองพี่น้อง ให้เบิ่ง
ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ลงยูทูบ นี่หมานอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่ คืนนึงก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงไหมขอเลาะอย่างเมื่อคืนนี่
เออกูนอนเปลี่ยนนะ บักที่มันก็ว่า บักมาบ้าคนก็ขาว มันลุกเขยตัวละเออพ่อว่า
สายเอ็นจนพันหัว
บักเธอ
พันโอ้เกือบขาดไหม
เทขนาดขาดเลย อีกหลังสุดท้าย นี่หลังนี้สิ นี่ มันนึงอ่ะ
มันบ่มีไผมาใส่เลย
เออผมผมกำลังคิดดื้อ
กบย่องน้อย
อืม
ลองเบิ่งมื้อนี้ ถ้ามันมีภาษีนั้นมื้อหน้ามื้อแล้วมันทิศพุ่นละ ขุดใส่หลายไปแถวนายสวย
เออรู้พูดเลยไหม นะก็น้อยนะ
เหลือ
โอ้จะใส่ตัวนู้
นี่ พอได้อยู่พี่น้อง มันหนักน้อย
ผมจะติดดังไปแล้วผมติด
ไป ยังแถวนั้นเรียนนะบ่ได้ยาม ยังเรียนนั่นน่ะ
โอ้ยไป
ฮะ
ไปเอว นี่ไงคอแบบคืน
น้อยเห็นบ่ อ้า
คู่หลัง
อ๋อพอกบแถวนี้มัน เคยออกใจเด้ ผมเนาะ
เนี่ยกบมันออกคอเองเนาะ
เนี่ยพี่น้อง กบน้อยๆ
มันยามันสั่นมันยาก็
ไปแถวไอ้สวยก็ได้เกือบเป็นสิบเลยนะเช้าเมื่อคืนนี่
คือนี่ คือนี่ละ
อืมจะรุ่นนี่แหละ
บอกรู้หากากูเลย
กบยาวนี่มันขึ้นมาเฮิง
อันนี้ก็แม่แล้วนี่
คือว่า
ไปไปไปเบิ่งเบิ่งโอ้เบิ่งรุ่นหลังต่อไปมึงด้วย
หลัง
เฮ้ย เออเอ้ยถึกอีกแล้วเนี่ย คุณน่ะ
กบน้อย
อืม
ดังเบิดเนาะ
กบเขาดังหมดแล้ว
เรื่องนี้คือมัน
โบเลี้ยงแล้วผัดเห็ดแล้ว โบเลี้ยงละ
โอ้
ฮะ
เอา
เปล่าหน่อย
หอยมาอยู่สองอาทิตย์
ฮะ ก็ คือว่า ไม้นี่ก็โอเคนะพี่น้องเนาะ ก็สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วแล้วนี่ เดี๋ยวโอเคอยู่ เดี๋ยวเขาจะ ขึ้นทำไปเบิ้งอยู่เฮิงหมดเลยเนาะ หรือว่าจะ ได้หลายพอสมควรนะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวเขาเสียเบิ้งนี่ เบิ้งเลย นี่ทีเด็ด มาดู พี่น้องเลย ได้อยู่ได้อยู่ นี่ มันเป็นกบน้อยพี่น้อง กบยองน้อย ก็ คลิปนี้ก็ ขอ จบเท่านี้เนาะก็ฝาก ติดตามเด้อพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ บ่มีหยังหลายก็ขอจบคลิปแล้วเนาะ